มึงสั่งมัน มา ถ้ามึงช่วยเหลือมัน กูถือว่ามีความผิดต่อโลกใบนี้
ผมขออนุญาตเอาคนเจ็บไปโรงพยาบาลนะครับ
มึงได้สัญญากูก่อนไหมถ้ามึง ผิดต่อกู
มันมัน
กูไม่รู้ว่ามึงจะได้คำสั่งมาจากใคร
ผมไม่มีคำสั่งจากใครผมผมเป็นกู้ภัย
อ่า แต่ว่า
ผมเป็นผู้
ถ้ามึง
ผมเป็น
ช่วยเหลือมัน กูจะเอามึงลงนรก ไปเอาดิเอาดิ
รับ
เอาดิ
รับ
เอาดิ เอาดิ เออถ้ามึงหยุดมึงสั่งมัน
มันนะ
มา กูด่าไปหลายทีแล้ว
บล็อกบล็อกคอบล็อกคอกัดเลยไว้ก่อนนั้นเลยกัด
มึงยิงกูเลย มึงยิงกูเลยอย่า มา มึงเอาดิอย่ามึงอย่ามาเตะกู มึงอย่ามาเตะกู
ทอมเอ
มึงเตะกู
้ย
เอา
ไอ้ทอมล่ะ
นี่เนี่ยกูชี้ทำไม
บล็อกคอบล็อกคอบล็อกคอ
มึงตำรวจไปไหนมึงตำรวจประเภทไหน
บล็อก บล็อก
ฮะ
พลิกพลิกกับพลิกนะ
มึงตำรวจประเภทไหน
อ่ะพลิก
คนหนีหรือคนเร็ว มึงมึงยังไงเออมึงอย่าจำหนังไว้ ทำไมทำไมทำไมอย่ากล้ากลัว ไอ้น้อง กูเกิดมาเป็นพันเป็นหมื่นชาติแล้วเนี่ยใจเย็นแล้วเดี๋ยวมึงจะมากลางทำมึงตัวที่ดี มึงเบิ่งมัน อย่าให้มันไปไหน
ขออนุญาตพาไปโรงพยาบาลนะพี่นะ
ถ้ามึงช่วยเหลือมัน กูถือว่ามีความผิดต่อโลกใบนี้
ผมขออนุญาตเอาคนเจ็บไปโรงพยาบาลนะครับ
มึงได้สัญญากูก่อนไหมถ้ามึง ผิดต่อกู
มันมัน
กูไม่รู้ว่ามึงจะได้คำสั่งมาจากใคร
ผมไม่มีคำสั่งจากใครผมผมเป็นกู้ภัย
อ่า แต่ว่า
ผมเป็นผู้
ถ้ามึง
ผมเป็น
ช่วยเหลือมัน กูจะเอามึงลงนรก ไปเอาดิเอาดิ
รับ
เอาดิ
รับ
เอาดิ
รับ
เอาดิ เอาดิ
กลางคนเลยพี่ไม่เอา
เอาดิ เอาดิ
พี่ขา
เอาดิ เอาดิ
ขาลงขาลง
เอา
ขาลง
เอาดิยิงกูดิ ล็อกขามันลงอ่ะ
ขาลง ขาลง
เออ
เอาบอลจะเชิญแล้ว
ไม่ใช่มันดิ้นอยู่
กุญแจมือพี่กุญแจมือกุญแจมือพี่กุญแจมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บล็อกคอให้หน่อย
มันดิ้นอยู่มันดิ้นอยู่ มันดิ้นอยู่
กุญแจมือพี่กุญแจมือ
เอ็งนู่นนู่นนู่น
กุญแจมืออยู่ไหนกุญแจมือกุญแจมือพี่
ส่วนหนึ่งทางคนจับไปส่วนหนึ่งทางคนจับไป
กุญแจมือกุญแจมือ กุญแจมือกุญแจมือ
จับมือกันเลย
กินนู่นนี่วะ
เอานี่ออกก่อน
เอาเลย
เลย
เอาเลยไปเลยไป เอานอนอีกรอบหนึ่งนอนอีกรอบหนึ่งนอน
เอา
เฮ้ยจะขาไป เอา เอา ตะแคงหน่อยพี่ตะแคงข้างเลย
เบาเบาเบาห้องประชาชนเยอะแยะเบาทำอะไรเบา
อีกเอพอดีถามถามหน่อยที่ว่าทำร้ายเขาเนี่ยคือทำร้ายเป็นเรื่องอะไรครับ
แทงคน
เหตุที่ที่ทะเลาะกันนะคือทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ
เขาคุยกันอยู่ตรงพอดีออกมาเจอกันอยู่ตรงนั้นเราเลยคุยกันนะครับ
คุยคุยคุยกันเรื่องอะไรครับ เห็นเห็นว่ามีการรถจักรยานยนต์มีการเฉี่ยวเฉี่ยวชนกันใช่ไหม
ครับ
อืมคุยกันไม่รู้เรื่องหรือว่าไงครับ
ครับคุยกันไม่รู้เรื่องครับพวกเราว่าเออไปคุยอยู่บ้านกันเลยแบบ
อ๋อพอเฉียวกันปุ๊บอีกก็อยากจะคุยกับเขาใช่ไหม
เราคุยกัน ประมาณไม่รู้เรื่องกันนี่นะครับ
อืม
รู้จักกันมาก่อนไหมคะ
เคยเห็นกันอยู่สามสี่ทีครับ แต่ไม่รู้จักกันครับ
ไม่เคยคุยกันอะไรไม่เคยทักกันเนาะ
ครับไม่เคยทักกันครับ
แล้ว เราทำอะไรเขามั่ง
ก็
เราทำร้ายอะไรเขามั่ง
ทั้งต่อยทั้งเตะทั้งกระทืบครับ
คือ กระทืบไปที่บริเวณไหนครับ
บริเวณหัวนะครับ
โอ้กระทืบที่หัวเลยเอ้ยเรากระทืบไปกี่ครั้ง
ประมาณสัก เกือบสิบครั้งครับสิบครั้ง
คือ อืมคือรัวเลยใช่ไหม
ขอโทษนะอีก
ครับ
คิดว่าจะ
ไม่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 มาประมาณรัวครับ
อืม ตอนนี้อยากอยากขอโทษครอบครัวคนคนตายไหมครับ
ก็สำนึกผิดอยู่ครับแต่ก็ ไม่น่าเจอกันนะครับ
อืม